วันนี้นะครับผมมาผมหม่อมหลวงกานตพงษ์วรวุฒินะครับหม่อมช้าง คือปัญหาในประเด็นของเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องทางข้อกฎหมายก็ว่าเป็นเรื่องข้อกฎหมายแต่ผมมาฐานะชาวพุทธเพราะทุกคนเราก็เป็นชาวพุทธพี่น้องกันทั้งหมดไม่ว่าใครก็ตามนะครับเป็นชาวพุทธที่บอกปกป้องพระพุทธศาสนายินดีทุกคนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่า เราเอาข้อเท็จจริง เรื่องข้อเท็จจริงไปพิสูจน์เรื่องข้อเท็จจริง แต่เรื่องความเชื่อมันเป็นเรื่องอิสระที่จะเชื่อกันเราไม่ว่ากัน ความดีความชั่วให้เรื่องกฎแห่งกรรมแต่ความถูกความผิดเป็นเรื่องของการชี้แจงด้วยข้อกฎหมายอันนี้ไปว่ากันผมมีความเห็นในเรื่องนี้ ที่ฐานะที่ เป็นพี่ของน้องๆเขาที่ปรึกษาเขาก็เลยบอกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นชาวพุทธทุกคนต้องช่วยกัน แต่ผมอยากให้ช่วยด้วยครับมันมีเรื่องหนึ่งเรื่องของกฎหมายสามฉบับ นี่คือความจริง กฎหมายนะครับที่มีการทำปัญหาเกิดขึ้นสี่จังหวัดภาคใต้วันนี้ เหตุการณ์สี่จังหวัดภาคใต้เกิดอะไรขึ้นวันนี้และเกี่ยวข้องอย่างไรกับเรื่องศาสนา มีคนหลายคนบอกว่าทำไมไม่ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาวันนี้อยากจะให้ทุกองค์กร มาปกป้องพุทธศาสนาพรบสามฉบับส่งเสริมกิจการฮัจญ์สองสี่ กฎหมายอิสลามปีสี่สิบ แก้ไขปีห้าเก้า ท่านได้อ่านกันหรือเปล่า ได้เห็นไหม ว่ามีผลยังไงที่เกิดปัญหาสี่จังหวัดภาคใต้ ท่านเห็นปัญหาไหมทำไมคนเราศาสนาพุทธคนส่วนใหญ่นับถือ แต่ไม่มีสิทธิ์ได้เลยเลย เราอยู่ในประเทศที่เป็นชาวพุทธส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ โดยเฉพาะยิ่งพรบสามฉบับศาสนาอิสลาม มีคนเขาว่าจริงแท้ต้องช่วยกันดูแลทุกคนนักข่าวทุกคนเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่ จริงไหมที่บอกศาสนาอิสลามได้ทุนเรียน เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยโดยไม่ต้องสอบ เข้าเรียน ในโรงเรียนเหล่าทหารทหารบกเรืออากาศไม่ต้องสอบ แล้วชาวพุทธส่งลูกเรียนติวเกิดอะไรขึ้น เข้ารับราชการโดยไม่ต้องสอบสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น องค์กรพุทธสองร้อยสามร้อยองค์กรสี่ร้อยองค์กรมาปกป้องพุทธศาสนาจริงๆครับช่วยกัน ทุกคนมาช่วยกันดูพรบสามจะอ่านดูว่าอิสลามคืออะไรนิติบุคคลตามมาตรายี่สิบสอง ไม่ใช่นักบวชนักบวชแต่มีคำพูดในปัจจุบัน ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ศาสนาเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันได้ไงครับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เท่ากันเหรอครับทุกท่านมีศีลห้าข้อ ยังครบไหมต้องตอบตัวได้ได้ครบไม่ครบ เรายังไม่เท่าเทียมกันนะครับเรื่องของศีล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพุทธศาสนาโดนรังแก ได้รับสิทธิพิเศษมากมายที่เอาเปรียบเราในสังคม เขาไม่ใช่นักพจน์นักบวชแต่ได้สิทธิ์ ได้เงินเดือนจากงบประมาณของรัฐ ทำไมท่านไม่มองครับ แล้วบอกอย่าพูดเรื่องศาสนาที่แตกแยก แตกแยกแล้วสี่จังหวัดตอนนี้นะครับไปดูเลยครับแตกขนาดไหน นักข่าวทุกคนเดี๋ยวพรบสามฉบับนี้ผมเอากฤษฎีกาที่การออกร่างมาให้เห็นว่า เกิดอะไรขึ้นในแผ่นดินนี้จะให้ประเทศไทยเป็นเลบานอนใช่ไหมครับ ชาวพุทธอยู่ไม่ได้ ลูกทุกคนมีสิทธิ์ไปเรียนหนังสือต้องติวต้องสอบ
เมื่อกี้ว่าใครเลอะเทอะ
แต่คนอื่นไม่ได้ทำเลย
อ้าว
ฟรี
เงียบไปอย่าเสียมารยาท
เรียนสิ่งเหล่านี้ผมที่อยากบอกว่าต้องช่วยกัน ถึงบอกว่าทุกคนทุกกลุ่ม นะให้ช่วยกันดูแลพุทธศาสนา ช่วยปกป้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ท่านไปอ่านดูพรบเดี๋ยวผมส่งให้ถ้าใครต้องการ นะครับ แล้วเราอื่นเป็นชาวพุทธด้วยกันแผ่นดินนี้เราช่วยกัน
อย่าไปสร้างความขัดแย้งแตกแยกเพิ่มเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะพูดว่าขัดแย้งแตกแยกฟังให้ดีใครก็ตามที่พูดว่าขัดแย้งแตกแยกผมถามว่าขัดแย้งในเมื่อพรบมันมีอยู่จริงมันขัดแย้งตรงไหน สิทธิ์ต่างๆมีมาตรายี่สิบสองมาตราสามสิบเอ็ดวงเล็บห้าอ่านหรือยัง ว่าเป็นนักพุทธบวชมีไหมไม่มีแล้วบอกทุกศาสนาเท่ากันยังไง
พี่ไปยื่นที่แก้ที่สภาหรือยังครับ
มีคนหลายคนทำแล้วแต่วันนี้พี่อยากจะฝากนักข่าวเยอะ ว่าปัญหาเราชาวพุทธด้วยกันมีกันเยอะแล้วแล้วทุกคนนี่อยากจะบอกปกป้องพุทธศาสนา มาปกป้องสิครับเรื่องนี้ทำไมไม่ปกป้องปล่อยให้ผ่านไปได้ยังไง